มีเหตุไฟไหม้อาคารเรียนนะคะในพื้นที่ของตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะคะนครราชสีมานะอันนี้ก็เป็นแบบว่าอุปกรณ์ยุทธภัณฑ์สื่อการเรียนการสอนเสียหายทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็เห็นว่าเป็นอาคารเรียนที่เก่าแล้วด้วยนะคะแล้วก็ตอนนี้เด็กๆนะโห
ค่ะ อืม อื ม
น่าสงสาร
ค่ะ
นะคะก็คอมพิวเตอร์ที่ อยู่เดิมอยู่แล้วเนี่ยก็เสียหายไปทั้งหมดนะคะเหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมานะ
อืม ค่ะ
ในพื้นที่ของโรงเรียนศรีสารเลิงนะคะในตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะคะทางเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยเขามีการใช้รถน้ำนะคะกว่า10คันเลยทีเดียวนะคะเข้าฉีดสกัดเพลิงที่โหมไหม้อาคารเรียนนะคะอายุเก่ามากๆคุณต้น
ค่ะ อืม
54 ปีนะคะแล้ว
โอ้ค่ะ
ลุกลามรุนแรงมากนะเป็นลักษณะของครึ่งปูนครึ่งไม้นะคะขนาดใหญ่2ชั้นนะคะใช้น้ำฉีดอยู่ประมาณ2ชั่วโมงนะคะก็ถึงจะสามารถควบคุมเพลิงได้นะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็อันนี้ก็คือบอกว่า พอฉีดควบคุมเพลิงได้แล้วเนี่ยก็ยังต้องดูสถานการณ์อีกว่ามันจะมีการปะทุขึ้นมาซ้ำอีกหรือเปล่าด้วยนะคะจนถึงช่วงใกล้ๆรุ่งเช้าเลยทีเดียวนะคะถึงจะแบบว่าวางใจได้แล้วนะคะซึ่งเบื้องต้นเนี่ยนะคะมีการสำรวจนะชั้นล่างที่เป็นห้องเรียนคอมพิวเตอร์นะคะแล้วก็ห้องวิชาการห้องพักครูนะคะห้องการเงินนะคะรวมถึงห้องเรียนอีกหนึ่งห้องซึ่งเป็นห้องอุปกรณ์
อืม ค่ะ อืม
ครุภัณฑ์ด้วยนะคะสื่อการเรียนการสอนหนังสืออุปกรณ์คอมพิวเตอร์12เครื่องถูกไฟไหม้วอดหมดเลยนะคะแล้วก็ชั้นบนเป็นห้องเรียน2ห้องนะคะก็ได้รับความเสียหายมันมีการถล่มลงมาด้วยนะ
อืม อืม ค่ะ อืม
คะอันนี้ก็เสียหายเกือบทั้งหลังเลยนะคะซึ่งล่าสุดทางผอ.โรงเรียนนะคะก็บอกว่า ในช่วงขณะเกิดเหตุไม่มีครูเวรเฝ้าโรงเรียนอยู่นะคะแล้วก็สาเหตุเนี่ยน่าจะเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรนะคะเพราะว่าเป็นอาคารเก่านะคะใช้มาตั้งแต่ปี
อืม อืม
2513 นะคะแล้วก็
ค่ะ
ห้องเรียนภาษาอังกฤษนะคะสื่อการเรียนการสอนหนังสือเอกสารต่างๆเนี่ยตอนนี้ก็มันเสียหายหมดเนาะต้องเลยจำเป็นต้องมีการสั่งหยุดเรียนนะ1วันนะคะ
อืม ค่ะ
โรงเรียนเนี่ยจะเป็นนักเรียนของโรงเรียนระดับป.1 ถึงป.6 นะคะ65 คนนะคะซึ่งอันนี้ก็เดี๋ยวคงจะต้องหาอาคารจุดใหม่นะคะให้ไปเรียนกันก่อนนะคะแล้วก็อยู่ระหว่างประเมินความเสียหายอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะส่วนแผนในเรื่องของการซ่อมแซมนะคะก็เดี๋ยวจะมีการรื้ออาคารนะคะเพื่อที่จะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ซ่อมแซมวางแผนต่อไปนะคะแต่เนื่องจากว่ามันเหตุการณ์เพิ่งเกิดเนาะ
อืม ค่ะ
นะคะเดี๋ยวคงจะได้วางแผนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งโอ้น้องๆอ่ะนักเรียนอ่ะนะคะเขาบอกว่าพอรู้ข่าวก็ตกใจแล้วก็เสียใจด้วยเพราะว่าคอมพิวเตอร์นะ
อืม ค่ะ อืม
มันเป็นคอมใหม่นะไม่ใช่แบบคอมเก่าอ่ะคือคอมใหม่ที่เพิ่งจะได้มาเหมือนกันแล้วก็ถูกไฟไหม้ไปนะคะเพราะว่าคอมเนี้ยนะคะคอมพิวเตอร์อันเนี้ยคือมีผู้ใจบุญบริจาคให้มานะคะแต่ว่าอันนี้ก็อุ๊ยถ้าใครไฟอย่างนี้บริจาคให้ใหม่อีกได้นะ
อืม
นะคะ
ค่ะ
เพราะว่าโอ้โหสงสารน้องๆเนาะ
ใช่ค่ะโดยเฉพาะเรื่องของการเรียนนะคะคอมพิวเตอร์ในยุคปัจจุบันเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ
สำคัญมากๆนะคะก็คิดว่าเนี่ยแหละเรื่องราวนี้คงจะกระจายไปแล้วก็น่าจะมีผู้ใจบุญนะคะรอที่จะบริจาคให้กับน้องๆใหม่นะลุงนะ
ใช่ค่ะ ค่ะ